ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปรับโฉมแดนกลางใหม่ส่อง3แผนลิเวอร์พูลรองรับแม็กอลิสเตอร์ ส่อง3ไลน์อัพลิเวอร์พูลในการรองรับการมาของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ในซีซั่นหน้า หลังจากมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินกลายเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของหงส์แดง ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ตั้งเป้าที่จะเสริมทัพผู้เล่นแดนกลางคนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อทดแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เริ่มโรยลาลงไป รวมถึงแข้งส่วนเกินที่จะถูกขายออกจากทีม อาทินาบีเกตาและอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน โดยเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือแม็กอลิสเตอร์ ซึ่งเป็นแข้งคนสำคัญของไบรตัน และคีย์แมนให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ทั้งนี้รายงานจากสื่อหลายสำนักต่างยืนยันตรงกันว่า หงส์แดงแสดงความจริงจังในการคว้าดาวเตะเลือดฟ้าขาวเป็นอย่างมาก โดยพร้อมมอบค่าเหนื่อยในระดับที่เจ้าตัวพอใจ และการเจรจามีความคืบหน้าอย่างมากแล้วด้วย หากสุดท้ายลิเวอร์พูลได้แม็กอลิสเตอร์มาเข้ารังแอนฟิลด์สมใจอยาก เรายก3ไลน์อัพที่คล็อปอาจปรับใช้เพื่อรองรับแข้งรายนี้ 1. ยืนทำเกมคู่เคอร์ติสโจนหากคล็อปยังยึดระบบ 4-3-3 และไม่ได้ปรับเปลี่ยนแท็กติกในการเล่น ก็จะทำให้แม็กอลิสเตอร์จะลงเล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางทางด้านซ้าย ยืนปั้นเกมรุกกับเคอร์ติสโจนโดยเจ้าตัวยังมีทีเด็ดอยู่ที่ลูกยิงไกลที่เป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดที่พร้อมเล่นงานคู่แข่งได้เสมอ ส่วนฟาบินโยจะยืนปักหลักเป็นตัวตัดเกม 2. เพลย์เมเกอร์ตัวต่ำ หากคล็อปปรับมาใช้ระบบนี้จะทำให้แม็กอลิสเตอร์ถอยลงมาเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์ตัวต่ำที่มีอิสระในการเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุก ปั้นเกมจากแดนตัวเองขึ้นไป ซึ่งเป็นบทบาทที่คล้ายกับที่เล่นให้ไบรตัน โดยมีฟาบินโยยืนเคียงข้างรับบทเป็นตัวตัดเกม การเล่นในตำแหน่งนี้น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลได้ประโยชน์จากเขาเป็นอย่างมาก หลังจากเขามีทีเด็ดอยู่ที่การแย่งบอลจากคู่แข่งกลับมาครอง และยังมีสถิติการแย่งบอลในพื้นที่สำคัญอยู่ในลำดับต้นๆของพรีเมียร์ลีก ขณะที่ 3 แนวรุกจะใช้โคดี้ กากโป หลุยส์ ดิอาซ และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยืนอยู่หลังกองหน้าอย่างดาร์วิน นูนเญซ 3 กองกลางตัวรุก แม็กอลิสเตอร์ถือเป็นอีกหนึ่งกองกลางสารพัดประโยชน์สามารถเล่นได้แทบทุกบทบาท แม้กระทั่งกองหน้าเจ้าตัวก็เคยถูกจับไปยืนมาแล้ว โดยในระบบนี้เขาจะคอยทำหน้าที่สร้างสรรค์เกมแบบเต็มตัว เมื่อทีมเล่นเกมบุก ขณะเดียวกันเมื่อยามเล่นเกมรับ เขาก็สามารถถอยลงมาช่วยติอาโก อัลคันตาราและฟาบินโยได้อีกด้วย หวยออกที่ใครลิเวอร์พูลมีโอกาสเซ็นสัญญากับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กองกลางฟอร์มแรงโดยค่าตัวเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้นเนื่องจากพวกเขาอาจใช้ออปชั่นยื่นข้อเสนอเป็นจำนวนเงินบวกกับนักเตะที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนต้องการ จากผลงานชั้นยอดทำให้ดาวเตะวัย 24 ปีตกเป็นข่าวเตรียมย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีลิเวอร์พูลและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แสดงความสนใจอย่างชัดเจนว่าอยากได้แม็ค อัลลิสเตอร์ไปร่วมทัพ แม้ว่านักเตะเพิ่งสลัดน้ำหมึกเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเดอะซีเกา เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งนั่นจะทำให้เขาอยู่ร่วมหัวจมท้ายกับสโมสรไปอย่างน้อยจนถึงปี 2025 แต่กระนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะถูกขายหลังจบซีซั่นนี้ หงส์แดงดูเหมือนจะเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ลายเซ็นของแม็ค อัลลิสเตอร์โดยไบรตันมีจุดยืนชัดเจนว่าต้องการค่าตัวของนักเตะไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ กระนั้นทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์อาจไม่ต้องจ่ายเงินเยอะขนาดนั้นเนื่องจากทีมมีทางเลือกที่น่าสนใจให้นกนางนวลพิจารณา ก่อนหน้านี้ไบรตันตกเป็นข่าวอยากได้ตัวควีวินเคลเลเฮอร์ในทวารมือ2ของเดอะเรดซึ่งท็อตแนมฮอสเปอร์และเบรนท์ฟอร์ดก็จับจ้องสถานการณ์ของโกหน้าหล่อเช่นกันโดยงานนี้ดีอินดิเพนเดนต์ระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอเป็นจำนวนเงินและนายด่านชาวไอริชให้กับเดอะซีเกา ทั้งนี้สื่อฉบับเดิมรายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยเคลเลเฮอร์ซึ่งต้องการย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์เพื่อโอกาสได้ลงเฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องหากได้ค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์ ฉะนั้นหากพวกเขาใช้ออปชั่นนี้จะทำให้ทีมจ่ายเงินค่าตัวแม็กอลิสเตอร์ให้กับไบรตันเพียง 40 ล้านปอนด์เท่านั้น กักโปเปิดใจหลังรับบทบาทเพลย์เมเกอร์ให้ลิเวอร์พูลเกมล่าสุดโคดี้กักโปเปิดเผยว่าเขารู้สึกแฮปปี้กับการได้ลงเล่นในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลสามารถบดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เจอร์เก้น คล็อปป์จัดตัวผู้เล่นในเกมล่าสุดด้วยการใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยให้ดาวเตะชาวดัตช์ทำหน้าที่สนับสนุนเกมรุกอยู่หลังกองหน้า ซึ่งเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้ดีและมีส่วนช่วยพาทีมเก็บชัยชนะได้เป็นนัดที่ 6 ติดต่อกันพร้อมกลับมามีลุ้นท็อปโฟร์อย่างเต็มตัวอีกครั้ง กักโปได้กล่าวถึงการปรับตัวกับตำแหน่งใหม่ในนัดนี้โดยยอมรับว่าตนพร้อมที่จะลงเล่นไม่ว่าจะตำแหน่งใดและแฮปปี้กับชัยชนะของทีม แน่นอนว่าผมมีความสุขที่ได้ลงเล่นและก็กำลังมองหาว่าตำแหน่งใดที่จะสามารถช่วยทีมได้มากที่สุดดาวเตะวัย 23 ปีกล่าวผ่านทางเว็บไซต์ liverpool.com บางครั้งผมก็ต้องลงมาต่ำในตำแหน่งมิดฟิลด์บางครั้งก็ต้องไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าผมมีความสุขที่ได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมและโดยเฉพาะเมื่อเราสามารถเก็บชัยชนะได้มันยิ่งทำให้สนุกขึ้นไปอีก เชลซี FC News รายงานว่าความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์นั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อความต้องการในการคว้าตัวเมสันเมาส์ของเชลซีมาร่วมทีมเช่นกัน เนื่องจากหงส์แดงยังคงมีความกระตือรือร้นที่จะฉวยโอกาสจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นในลอนดอนตะวันตก โดยสัญญาของเขาเหลืออีกเพียง 12 เดือนในช่วงซัมเมอร์นี้ เมาส์และเชลซีเพิ่งเปิดการเจรจาอีกครั้งเกี่ยวกับการขยายสัญญาฉบับใหม่ของเขา แต่ไม่มีข้อบ่งชี้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในการเจรจาครั้งนี้ และไม่มีความคืบหน้าอะไร แม้จะมีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดจากที่ผ่านมา และหากว่าการเจรจาไม่สำเร็จในการขยายสัญญาของเมาส์ เชลซีก็พร้อมที่จะขายเขาออกจากทีมในราคา 70 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลเชื่อว่าค่าตัวที่ทางเชลซีตั้งเอาไว้นั้น พวกเขาจะสามารถเจรจาหรือหาทางลดราคาตรงนั้นลงไปได้ เพราะนักเตะเหลือสัญญาแค่เพียง 1 ปีเท่านั้น มีการพูดถึงเรื่องความสนใจของเมาส์ในการอยากที่จะไปร่วมงานกับเจอร์เก้น คล็อปป์ด้วยเช่นเดียวกัน และแน่นอนว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่หงส์แดงใช้ในการเจรจาในครั้งนี้ได้ โดยความต้องการของผู้เล่นอาจจะเป็นเรื่องที่ดี เพื่อใช้เป็นการต่อรองในเรื่องราคาค่าตัวของเขาได้ เพราะชัดเจนว่าเชลซีเองก็ไม่ต้องการอยากที่จะปล่อยเขาออกจากทีมแบบฟรีๆเช่นกัน แต่แน่นอนว่าทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้หลังจากที่เชลซีหาผู้จัดการทีมคนใหม่ได้แล้ว และตอนนี้มาริโซ โปเชตติโนก็เป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานคุมทีมในครั้งนี้ และเขาเองก็เป็นแฟนตัวยงของเมาส์ซึ่งทำให้มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะโน้มน้าวให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปได้ หงส์ยื่นขอเล่นเกมเยือนนัดเปิดซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลได้ยื่นเรื่องไปยังพรีเมียร์ลีกเพื่อขอเล่นนัดเปิดฤดูกาลหน้าเป็นเกมเยือนเพื่อให้การเตรียมการสำหรับการต่อเติมอัฒจันทร์ใหม่ที่แอนฟิลด์เสร็จสิ้น การต่อเติมดังกล่าวเริ่มมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 โดยกำลังจะเสร็จสิ้นในซัมเมอร์นี้ด้วยการปรับปรุงมูลค่า 80 ล้านปอนด์และจะเพิ่มที่นั่งพิเศษอีกราว 7,000 ที่นั่งทำให้ความจุรวมของแอนฟิลด์จะมากเกิน 61,000 ที่นั่ง อย่างไรก็ตามด้วยกิจกรรมการทดสอบและงานเพิ่มเติมที่จำเป็นในสนามซึ่งเป็นผลมาจากการก่อสร้าง ซึ่งจะเห็นหลังคาของอัฒจันทร์ที่มีอยู่ถูกถอดออกเมื่อจบฤดูกาลลิเวอร์พูลจึงต้องมองหาเวลาเพิ่มเติมให้ตัวเองมากขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมที่จะเปิดตัวในสัปดาห์ที่ 2 ของซีซั่นใหม่ สโมสรเคยยื่นคำขอคล้ายๆกันนี้ไปยังพรีเมียร์ลีกมาแล้วเมื่อพวกเขาสร้างเมนสแตนด์ใหม่เสร็จในปี 2016 ซึ่งเป็นไปตามกระบวนการเดียวกันในการสร้างอาคารใหม่หลังอาคารที่มีอยู่เดิมดังนั้นจึงไม่ได้กระทบกับความจุบนพื้นระหว่างฤดูกาล ได้พักบ้างแข้งหงส์โผล่เที่ยวเมืองบาร์เซโลนา เหล่านักเตะลิเวอร์พูลได้รับวันหยุดเพิ่มและใช้เวลาเดินทางไปพักผ่อนกันที่เมืองบาร์เซโลนาช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมล่าสุดหงส์แดงเปิดรังเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 คว้าชัย 6 นัดติดและจะมีแข่งอีกทีคืนวันจันทร์หน้าเยือนเลสเตอร์ซิตี้ ทัพของเจอร์เก้น คล็อปป์ผ่านช่วงกรำศึก 6 เกมภายใน 20 วันและหลังจบเกมกับผึ้งน้อยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานักเตะในทีมก็ได้รับอนุญาตให้มีวันหยุดพักผ่อน นักเตะลิเวอร์พูลเลือกใช้วันหยุดเปลี่ยนบรรยากาศจัดทริปเดินทางสู่บาร์เซโลนาจากนั้นเมื่อไปถึงก็ถูกแฟนบอลแดนคาตาลันถ่ายคลิปขณะเดินในเมืองและปรากฏภาพนั่งจับกลุ่มกันในร้านอาหาร นอกจากนี้โคดี้กาโปเฟอร์กิลฟานไดและโจโกเมสปรากฏตัวอยู่ในคลิปขณะกำลังทำกิจกรรมอันเป็นที่คุ้นตาเหล่าแฟนบอลนั่นคือการปั่นจักรยาน ลิเวอร์พูลกลับมาซ้อมตามปกติในวันอังคารและพวกเขาก็เริ่มแชร์ภาพความทรงจำจากคลิปลงโซเชียลมีเดียนำโดยโมซาลาห์ดาวซันโวประจำทีมการเดินทางครั้งนี้ตรงกับโอกาสครบรอบ 4 ปีซึ่งลิเวอร์พูลคัมแบ็กเอาชนะบาร์เซโลนา 4-3 ได้ผ่านเข้าไปคว้าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 6 โดยยังไม่แน่ชัดว่าเป็นเพียงความบังเอิญหรือไม่ หลังดวลกับเลสเตอร์วันจันทร์หน้าโปรแกรมอีก 2 นัดที่เหลือของลิเวอร์พูลจะเจอกับแอสตันวิลล่าตามด้วยเซาท์แฮมป์ตันเพื่อลุ้นแซงขึ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ นิวแมนยูลิเวอร์พูลร้านภูเมืองผู้ดีให้คำตอบทีมไหนจะหลุดท็อปโฟร์และตกชั้นร้านภูเมืองผู้ดีอัปเดตราคาต่อรองทีมที่จะติดท็อปโฟร์หลังนิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลกำลังบี้กันสนุกพร้อมฟันธงเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นแน่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ใกล้จะรูดม่านปิดฉากเต็มทีโดยการแข่งขันในปีนี้ดูเดือดสูสีทั้งการลุ้นแชมป์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลรวมทั้งการแย่งชิงพื้นที่ท็อปโฟร์และการหนีตกชั้น ในการแย่งชิง 4 อันดับแรกเพิ่มความดุเดือดมากขึ้นหลังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแมนยูไนเต็ดนัดกันแพ้ในเกมล่าสุดทำให้ลิเวอร์พูลมีความหวังเพิ่มขึ้นหลังเวลานี้สาลิกาดงอยู่ที่ 3 มี 65 คะแนนจาก 34 นัดส่วนปีศาจแดงอยู่ที่ 4 มี 63 คะแนนจาก 34 นัดขณะที่หงส์แดงอยู่ที่ 5 มี 62 คะแนนจาก 35 นัด ด้านสกายเบ็ดของประเทศอังกฤษออกราคาให้นิวคาสเซิลยังมีโอกาสติดท็อปโฟร์มากกว่าแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลโดยสาลิกาดงมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 1-9 อัตราต่อรองทีมที่จะติดท็อปโฟร์ 1 นิวคาสเซิล 1-9 2 แมนยูไนเต็ด 1-4 3 ลิเวอร์พูล 7-4 4 ไบรตัน 40-1 5 สเปอร์ 200-1 ส่วนทีมตกชั้นนั้นสกายเบ็ดมองว่าเซาท์แฮมป์ตันแทบไม่มีโอกาสรอดแล้วหลังออกราคาตกชั้นเหลือแค่ 1-500 ตามมาด้วยลีดยูไนเต็ดราคา 1-3 อัตราต่อรองทีมที่จะตกชั้น 1 เซาท์แฮมป์ตัน 1-500 2 ลีด 1-3 3 เลสเตอร์ 2-5 4 ฟอเรสต์ 11-8 5 เอเวอร์ตัน 3-1 6 เวสต์แฮม 500-1 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ